สวัสดีค่ะ น้องๆสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อใหญ่โกตุกไปทางใดคะน้อง
ทางคุณคุณครับ
อ๋อ
ไงทวนทวนอยู่คุณ
แล้วเฮ็ดอีหยังอยู่น้อพ่อใหญ่โกตุกนี่
ไปจอดตรงนั้นนะ
ป๋าสวัสดีค่ะ เจ้าปะขยันแท้ค่ะมื้อนี้
มาหยังอีก มาอังใดบ่บอกว่าเก้าอีกฮะ
มาขยันแท้เนาะ
เอาอังใดมือนี่เอาขั้นไหน
ว่าสิมาเบิ่งคันเขาไม้นี่ร้อยสิบร้อยสิบห้าไหมค่ะ
เอาขั้นไหน เอาเอาขั้นนี้นะ
จ้าจ้าคันนี้ล่ะ
เอา เอาการสั่งกันเริ่ม สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ะ ไปเที่ยวหมากอยู่
<laughs>
อ่ะ
เอา
มาพ่อพี่พ่อน้องมือนี้กับบรรยากาศสลึมสลืออีกแล้ว เพิ่นว่า
คือฝนสิตกเนาะ
พายุสีเขาเฮือมันมันสีแรง
อืม
นะครับ ตรงกับวันที่ สิบสี่ นะครับ มิถุนา
แม่นค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบหกแล้วเนาะมื้อนี้สิบสี่มันมื้อแล้วบ่
สิบสี่เมิดมือเลย
อืม อ่ะมื้อนี้มาพ่อพี่พ่อน้องนำเอา Isuzu เอ็น พี อาร์ นะครับเป็นเอ็น
ค่ะ
พี อาร์ เป็นตัวสั่งลุย ตัวสั่งลุยตัวโค้ด เอฟ เอ็ม นะครับเป็นตัวปีสามแปดเป็นตัวสุดท้าย นะครับมาให้พี่น้องได้พิจารณานำกันนะนี่นะครับมากันนี่ละ อืมผมก็มาหมู่บ้านนี่
อันเจ้าก็วางฟอยล์ก่อนแหน่ป๋า
อืม
มันสิฟาดตาข่อยนี่แหม
นี่ยังก่อน
วางฟอยล์วางฟอยล์ <laughs> สิฟาดตาเป็นตากล้องนี่ล่ะ
ไม่กวาด ไฟไฟโอ้ยค่อยขึ้นเลิกเลยอีกละ
บ่แล้วบ่แล้วเด้เจ้ามาฟาดตาข่อย
บ้างไฟ เอา
อ่า
กับ Isuzu เอ็น พี อาร์ สั่งลุยเสียสั่งลุยหนึ่งร้อยสิบห้าแรงจดทะเบียนครั้งแรก สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับมามาใกล้ๆอ่ะ
อืม สวยๆนะคะเนาะ สวยๆนะคะคันนี้เนาะ
เบิ่งทางนี้ก่อนนะครับ จักสวยบ่สวยมาเบิ่งน้ำกันครับตามนี่แหละนะครับ
อ๋อ
สวยบ่งามกับมาเบิ่งน้ำกัน
อืม น้ำกัน
เดี๋ยวเปิดประตูทางนั้นก่อนนะครับ
ค่ะ ภายในค่ะ
สีสันวันนะก็เคยเห็นมาทีนึงแล้ว นะครับ เดี๋ยวมันเกียงป่ะเออ
แจ้งอยู่
สีสันวันนะเคยเห็นมาทีนึงแล้วครับพี่น้องนะครับเบาะมีขาดนะครับเลาะมือตากล้องนั่นเนี่ยนะครับเพื่อนนะครับเพื่อนเหยียบบ่มีหมองขาดหมองผุหมองพัง
ค่ะน้อยหนึ่ง
นะครับยังสวยๆนะครับเอานะครับหน้าคอนโซลอยู่ครบนะครับหน้าคอนโซลอยู่ครบ นะครับ ติดฟิล์มหน้าให้นะครับติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับบอกพี่บอกน้องเลยคน
อืม เอา
ท่านนี้นะครับโกตุกเปิดราคาอยู่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่น้อง ได้มาถือขายถือได้มาแพงขายแพงบ่มีบรรทัดฐานบ่มีใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับเอาขายให้พี่ให้น้องแบ่งปันให้พี่ให้น้องเกษตรกรได้ไปใส่น้ำกัน
เห็นด้านหน้าด้วย
นะครับเอามาเบิ่งน้ำกันรอบขั้น นะครับ สีสันมันนะก็ตามอายุการใช้งานนะครับเพราะว่าเราเห็ดสีมาทีนึงแล้วนะครับก็ยัง สันมันก็ยังคมอยู่ที่พี่น้องนะครับสันก็ยังคมยังงามอยู่ครับแต่ละกินแต่ละกินนี่ยังยังบ่ทันได้สีเสียศูนย์นะครับยังบ่หนีบ้านเขาเอิ้นหนีอีหยังหนีไทยสวย
อืม จ้ะ อืม
หนีไทยสวย
โอ้ย มีแต่คำโบราณเนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้
ยังบ่ทันหนีไทยสวยพะนะเขาว่าเออเป็นว่าซั่นบ่เออ
อ่าเออเนาะ จักแล้ว
คันนั้นว่าเสียศูนย์นะครับยังคมอยู่อยู่คือเก่าครับพี่น้องเอา
อ่า ยางนะคะ
มาเบิ่งน้ำกันยางนะครับ ยางนี่เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับยังเป็นยางเดิมอยู่ได้เด้อนะครับขอบสิบหกนะครับนี่นะครับกับบักจกรวยนะครับข่อยเป็นคนมักจกนี่จกแมมควันเลยล่ะอืมผู้ใดบ่ท่านไหนต้องผ่านมือโกตุกก่อนล่ะเออโกตุกต้องจกก่อนล่ะนะครับคัดซี่
ค่ะ ยกได้ก่อน ยกได้
นะครับคัดซี่ไม่มีที่ตินะครับคัดที่สวยๆงามๆนะครับ คัดซี่นี่บ่มีที่ตินะครับเบรกเสริมหมอลมมาให้พี่ให้น้องแล้วเรียบร้อย นะครับแหนบนะครับแหนบเดิมๆนะครับตุ๊กตาเดิมๆนะครับยางหลังสวยๆครับพี่น้องนะครับกระบะนะครับกรอบกระบะกระบะบ่มีห้อยผุนะครับกระบะไม่มีที่ผุนะครับข้างบนนะครับขอบกระบะเป็นขอบกระบะริมใหญ่ นะครับขอบกระบะริมใหญ่กับคอกเล็กแป๊บน้ำนะครับกับคอกเล็กแป๊บน้ำนะครับ พื้นไม้นะครับเป็นพื้นไม้นะครับเป็นพื้นไม้ นะครับไม่เป็นพื้นไม้นะครับ เอาเพื่อเดี๋ยวไปแก้เฟี้ยงมาเอาเด้อ
อืม ยางอะไหล่ก็มีนะคะ
เออ นะครับตามนี้นะคีรับเบิ้งขอบกระบะเล่งขอบกระบะให้พี่น้องได้เห็นน้ำกัน
ยางอะไหล่ก็ม ค่ะ
นะครับขอบกระบะให้เห็นน้ำกันคอกเป็นคอกแป๊บน้ำนะครับยางก็ยังสวยๆล่อๆนะครับ เฟื่องไทยนะครับเฟื่องไทยนะครับบักนี่นะครับเป็นตัวสั่งลุยสั่งลุยเนี่ยเขาใหญ่มาแล้วพี่น้องนะครับเขาหำใหญ่มาแล้วนะครับให้พี่น้องได้เห็นหำน้ำกันในเกตอืม
อ่าใส่ละหำ
เออหำนะ
หำทางใต้นี่นะ
เออเพราะมันหำข่อยได้หำรถ <laughs> เออ
หำเจ้าไม่ไปอยากเบิ่งเด้อเนาะหำรถหำรถค่ะ
ยักแล้วอาจจะยังเพิ่งหำข่อย
อ่านี่ก็
นี่นะครับ อืม
ภาษีก็งามอยู่ค่ะ
อ่าซาลาเปาอยู่ฝั่งนี่หมอล้มอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ สีสวยๆนะครับกับถังน้ำมันไม่มีรอยกระแทกกระทั่นนะครับ บุรีรัมย์สยามลิสซิ่งจำกัด มาจากหันละรถ
อืม
อืม นะครับกองดักน้ำกองดีเซลกองอากาศอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับเป็นตัวสั่งลุยเป็นตัว
อ่ะ
เอฟ เอ็ม เป็นตัวแท้นะพี่น้องเด้อ
อ่า
นะครับให้เบิ่งน้ำกันนะครับประมาณนี้นะครับ รถคันนี้ นะครับเอา ให้พี่น้องได้เบิ่งเครื่องยนต์น้ำกัน เอา เอ้ย สุดนี่ นะครับ นะครับกับเครื่องยนต์ ซี บี ดี หนึ่ง นะครับ ซี บี ดี หนึ่ง นะครับนี่ พี่น้องได้เห็นนี่ครับอืม โค้ด เอฟ เอ็ม เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เห็นอยู่ค่ะ
มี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 เดี๋ยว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 
เห็นอยู่ค่ะ
เออ เห็นแป้งอยู่ใส่เหรอ
จักละอีเสดอก
เอาให้พี่น้องได้เห็นบาร์โค้ดน้ำ เออนั่นแหละนะครับกับเครื่องยนต์นะครับแห่งคอเลาะนะครับ แห่งพระจันตาตะแกนคือเพิ่นวานละเออ นะครับบ่มีหม่องโผหม่อง นะครับหัวเก๋งสวยๆนะพี่น้องเด้อนะครับข้านหัวนะครับเป็นข้าน สวยๆครับพี่น้องนะครับ บ่มีหม่องผุนะครับเบิ้งนี่ นี่บ่มีหม่องผุหม่องสอดบ่มีทะลุทะลังนะครับ เอา เดี๋ยวมาฟังเสียงน้ำกัน ฟังเสียงนำกัน นี่ ครับตัวสั่งลุยเสียงมวลพอสั่งลุยเนี่ยป้อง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 เลยล่ะ เห็นปะ อ่า เจ้าเห็นไหมเจ้าเห็นไหม อ่า นี่ อ่ะดูไปสักก่อน ไม่ต้องห่วงดอกเครื่องยนต์ นะครับ ตัวไอ้สั่งเลยเนี่ยเครื่องเนี่ย คนกินต้นมือของแท้ละ เบิ้งหมอน้ำพี่น้องในเบิ้งแล้วกันให้เห็น เห็นปะ ปกตินะครับทุกมิติทุกมิตินะครับ นะ หมดไปสักก่อน นะครับกับประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับเครื่องยนต์นะครับสวยๆหนาที่อยู่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาหัวลงละ นะครับ กับระบบการขับเคลื่อน นะครับระบบการขับเคลื่อนจะ โอตุขับมาเองครับพี่น้องนะครับกะขับมวลอยู่นะครับพ่อใส่พ่อสอยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอายุการใส่งานของเขากะ เสียสั่งลุยกะสร้างละแต่ว่ามันกระโดนเนาะมันกะตั้งแต่ปีสามแปดตั้งแต่ปีโกตุเอาเมียที่แรกกูละเอาเมียคนแรกกูละ
อืม เออ <laughs> จะได้คนใดเจ้า
แต่โกตุเอาเมียคนแรกนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ
นับ นับบ่ถ้วนนะคะเนาะ
ฮะ
นับบ่ถ้วนแล้วปะ
อันนี้หกสิบหกสี่สามสิบแปดมาหกสิบหกมันจักปีแล้วอ๋อ
แม่น จักแหล้ว
เออเอาจักปีกระยาวเถอะคันอะไร นะครับพี่น้อง นะครับมีหมวกให้พร้อมนะครับมีหมวกรูล่มให้ห้องพร้อมนะครับอนาคต บ่เป็นอนาคตอะอีกมือสองมืออาจจะเขาไปยามพระ
อืม
อำนาจสินบ้านไผ่ขอนแก่น
สิติดกันชนให้นะคะเนาะ
นะครับอาจจะติด เอ่ออาจจะติดกันส้นตั้งใจมาให้นะครับมื้อนี้ให้พี่ให้น้องได้เห็นซ้ำนี้สักวันนะครับ
อ่า
มากะรถมาฮอดกะโกตุกกะอยากนำเสนอ ให้พี่ให้น้องได้เห็นน้ำกันครับพี่น้องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอ่าอันใดมันขาดเฮียเสียล้นไปนะครับก็สิเก็บมาใส่ให้นะครับ
อืม
อันใดเออพอต่อเติมให้กันได้ก็สิเฮ็ดให้กันนะครับบ่ได้เป็นสร้างนี่ออกตัวไปก่อนนะครับ แนวแนวเฮ็ดได้ก็จังเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้เฮ็ดแต่ว่ารถน่ะพร้อมใช้ครับพี่น้องนะครับเหมาะสำหรับเกษตรกรนะครับผู้มีให้อ้อยให้มันนะครับผู้มีเฟี้ยงมีงัวมีควายนะครับขนเฟี้ยงขนหญ้านะครับ
อืม
เอาไปใส่นะครับกับในราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท
ต่อรองได้นะคะ
นะครับ ซื้อกันบ่หลายขายกันบ่แพงครับพี่น้องนะครับ เปิดให้พี่ให้น้องได้ไปใส่ไปสอยแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ได้ไปใส่ไปสอยน้ำกันนะครับนะครับ
ค่ะ อ่า ที่อยู่ติดต่อล่ะป๊า
กะ สมรรถนะกะบ่อยากบรรยายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นกะให้พี่น้องมาลองขับ มาลองสัมผัสเบิ้งนะครับ
ลองขับเบิ่ง
มาลองคาดเป็นไดเบรกเป็นไดพวงมาลัยเป็นไดเครื่องยนต์เป็นไดคอกกระบะเป็นยังไงนะครับ
อ่า
มาลองเบิ้งมันจะว่าเขาอันนี้ตัวอีเหลนหรือตัวอีหลีมันจะว่า
อืม
เอาละสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หก ครับพี่น้องนะครับบ้านอยู่อูซ่องโกตุกอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับสนจิตสนใจนะครับกิ้งจางมาบอกจานะครับ
มหาสารคาม
ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หก ได้เด้อนะครับโทรติดต่อกันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ
ติดต่อสอบถามเส้นทางก่อนก็ได้เด้อค่ะ อ่า จ้า
เมียเออแต่ว่ากับบ่ฮ้อนดอกมือนี่ใครอยู่พี่น้อง
มื้อนี้ไคอยู่เนาะสีบดๆอยู่
เออมือนี่ใครอยู่บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนนะครับมืออื่นข่อยว่าสิวันเขา ไอ้พี่ทั้ง อัน ชื่นชมไอ้เอารถมาส่งข่อยแน่มืออื่นมานะเอาขนส่งสารคามมานะเอาข่อยเลยอยู่บ่ได้วันเขาอีก
<chuckles> ค่ะ ต้องเลื่อนนัดวันเข้าเด้อ
<laughs> บ้านเมียงเพิ่นวันเหมือนแล้วพี่น้องที่แรกบ่ทันได้วันผู้ซุ่มมักสอนหัวกบก็ว่าอย่าเฝ้าเด้อไอ้เอออย่าเฝ้าเด้อหน้าให้ทุกข่อยสอนหัวก่อนเจ้าจังมาวันเขาเจ้าจังมาไถเออหัวกบหมดแล้วบัดนี้ว่าสิวันมื้ออื่น
เออ
เออนัดกับทีมงานไปวันซอยไอ้นี่เด้อเออรถไถเขาก็มีวันกะว่ามือเดียวให้มันแล้วมื้ออื่นก็ โทรมาอีกบัดนี้
ฝาก ฝากไปถึงทีมงานนะปังอ้าย
เออทีมงานสิมาวันเขาซอยกูตุกเด้อแล้วมื้ออื่นจะเฝ้ามา
จ้าจ้า อย่าฟ้าวมาเด้ออ้ายเด้อ
<laughs> เออแต่ว่าโม่เนี่ยอาจจะเป็นสายสายว่านแมมย่ำขึ้นหรือเปล่าล่ะ
<chuckles> เออ ก็ดีแล้วเนาะ คันเฮ็ดได้แหม
เออ ว่านไถแมมย่ำขึ้นหรือเปล่ามันเกิดขึ้นมามันบ่เป็นต้นอีหลอกหรอก มันก็เป็นต้นเขาคือเก่าเหรอวันย่ำเว้นย่ำขึ้นก็ได้
จ้า ปีนี้ก็สิมีหลายพันธุ์อยู่ค่ะเนาะ สำหรับผู้ ผู้สิสั่งจองพันธุ์ข้าว <chuckles> ติ
หาสายพันธุ์เหรอหน้าข่อย เขาเหนียวดำเหนียวแดงเหนียวขาวสามเหรอเด้เออเจ้าดำ
สิหยังแหน่ จ้า
เจ้าดำก็มีดิเออเจ้าขาวเออหาสายพันธุ์พี่น้องบัดนี้ละบัก
ข้าวเจ้าขาวค่ะ
อัน อันนายสันมึงสิมาเกี่ยวเขาไอ้ไอ้มึงสิได้เข้าหัวยองยอกคนนี้ละหาสายพันธุ์
เออ บ่แม่นบ่เป็นหยังดอกเกี่ยวนำกันไปโลดน้องเนาะ
ฮะเกี่ยวแมมใส่กันไปเลยเนาะ
แม่นค่ะแม่น
เกี่ยวแมมใส่กันบัดนี้จังเอามากินมาได้จังมาสีให้หมาไปเลย
บ่บ่ได้ยากบ่ได้พิธีรีตองดอก เออใครอยู่หมาจรหลายอยู่
เอา ครับพี่น้องเอาพ่อพี่พ่อน้องไปเพียงสำนีสักก่อนนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวผมตอนนี้ซื้อไว้อยู่กรุงเทพอยู่ประมาณสามคันนะครับ
เอาเอาส่ำนี้ล่ะป๋าส่ำนี้ล่ะ ค่ะ
ถ้าทีมงานมือใด
ทยอยเดินทางมานะคะเนาะ
มือใดว่างกำลังสิเดินทางมารออีกสามคันครับพี่น้องนะครับสำหรับมือนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงสำนีสักก่อนขอกล่าวเข้าว่า
อ๋อ
สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ